รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ เกิดพายุพัดกระหน่ำทำให้ทะเลสาบดอยเต่ามีคลื่นสูงคล้ายทะเล เกิดพายุหลงฤดูพัดกระหน่ำทำให้ทะเลสาบดอยเต่ามีคลื่นสูงเกือบ 1 เมตร คล้ายกับคลื่นทะเลนานกว่า 40 นาที ส่งผลให้เรือหาปลาของชาวบ้านถูกคลื่นซัดจม ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน จนจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อทองเลิฟ ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะคลื่นสูงกระทบสะพานทางเดินขึ้นแพท่องเที่ยว แพลูกแม่ปิงที่ทะเลสาบดอยเต่า ตำบลท่าเดื่อ อำเภอดอยเต่า จากการสอบถามว่าผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กรายดังกล่าว ที่ชื่อนายทิติพงษ์ใจวงศ์เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานขณะที่ตนกับเพื่อนๆได้นำเรือเร็วไปลงท่องเที่ยวทะเลสาบดอยเต่าจู่ๆได้เกิดพายุขึ้น พัดกระหน่ำนานกว่า 40 นาทีทำให้เกิดคลื่นสูงเกือบ 1 เมตร กระทบกับตัวเรือแพท่องเที่ยว และเรือหาปลาของชาวบ้านที่ผูกไว้ตามริมตลิ่งจนล่มไปหลายคัน หลังจากนั้นก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก อย่างไรก็ตามมีรายงานในพื้นที่อำเภอตอนใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ว่าเมื่อวานนี้ได้เกิดพายุฝนหลายพื้นที่ ส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศลดลงโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอดอยเต่าลดลงหลังจากช่วงสัปดาห์ก่อนต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก ซึ่งจากการตรวจวัดที่สำนักงานสาธารณสุข อำเภอดอยเต่าวัดได้สูงสุด 83 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ขณะที่เมื่อวานนี้ค่าฝุ่นละอองลดลงเหลือสูงสุด 36 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนวันนี้ลดลงเหลือ 26 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือพยากรณ์อากาศว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัด นำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือจะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกรรโชกแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ส่วนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่อากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ด้วยขอให้ทุกคนจะออกจากบ้านต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนี่คือสภาพอากาศที่ฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ในหลายพื้นที่ทำให้ขณะนี้ค่าละอองฝุ่น PM 2.5 หลังจากมีฝนตกลงมาและมีพายุก็ทำให้ลดค่าลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้ามีฝนตกลงมาอย่างนี้ค่าฝุ่น PM ก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง